สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกคนนะครับ อยู่กับผมต้นรักเช่นเคยครับ วันนี้เราจะมาอยู่กันในเกม อาร์ ทู Mobile ครับผม ซึ่งเกมนี้ก็จะเป็นเกมมือถือแนว MMORPG ตอนนี้เปิดให้บริการอย่างเป็นทางการบนสโตร์เกาหลีเรียบร้อยนะครับ ใครสนใจก็ลิงก์โหลดใต้คลิปเหมือนเดิมนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศดีกว่านะครับ ในส่วนตัวเกมเนี่ยมีเซิร์ฟเวอร์ตามนี้นะครับ มีให้เราเลือกนะครับเนี่ยเพียบเลยนะครับ ก็ลองเลือกดูสักเซิร์ฟเวอร์หนึ่งนะครับ ว่าเราจะเข้าเซิร์ฟเวอร์ไหนนะครับผมอ่ะโอเค ตามนั้นนะครับ ผมจะอยู่ที่เซิร์ฟเวอร์นี้นะ อ่านไม่ออกนะครับ ว่ามันชื่ออะไรนะครับอ่ะกดล็อกอินเข้าไปนะครับอืมตัวเกมก็ภาพจะออกแนวแบบว่าเก่าๆหน่อยนะครับผมประมาณนั้นนะ สายอาชีพก็จะมีให้เลือกตามนี้ครับ จะมี Knight นะครับผมมี Archer แล้วก็มี Wizard นั่นเองนะครับ ในส่วนของตัวละครเนี่ยสามารถที่จะสลับสับเปลี่ยนเป็นตัวผู้หญิงผู้ชายได้นะครับผมก็ลองเลือกดูนะครับว่าเราชอบอันไหนยังไงนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะเล่นในส่วนของอ่า Archer แล้วกันนะครับอ่ะโอเค กดตั้งชื่อไปปึ๊บ นี่เริ่มเล่นตั้งแต่ต้นเลยนะครับผม อืม โอเค กดเลยครับ นี่สร้างตัวละครเรียบร้อยนะครับ จัดไปฮะ ลุย อ่า เริ่มเล่นตั้งแต่แรกเลยนะครับ โอเค มาแล้วเรียบร้อยครับ นี่บรรยากาศจะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ นี่ฮะ กด quest นะครับ ผมรับ quest ไปนะครับผม
빈 손으로 갈 생각이야? 너 는 빨리
อ่า มันจะมีให้เราเคลื่อนที่เองก่อนนะครับ
손에게 가도 록 해. 더 늦기 전에 서둘 러.
ตรงนี้นะ โอเค เรียบร้อยเนี่ยฮะ กดเคลื่อนที่ครับผม นี่ ภาพเกมประมาณนี้ครับ เห็นไหม นี่ครับ อ่า แล้วก็กดติ๊กไปนะครับ ให้มันเคลื่อนที่ไปอย่างนี้ฮะ นี่ ใครชอบเกมบรรยากาศประมาณนี้นะครับ ก็โหลดมาเล่นกันนะครับผม ตอนนี้เกมเปิด Open Beta แล้วนะฮะ อย่างเป็นทางการเรียบร้อย
부끄러운 모습을 보였군.
นะครับ อ่า โอเค นี่
방심한 모양이야.
이 주문서 를 사 용하 게.
ทำคงทำ quest ไปนะครับ รับนู่นนี่นั่นไปนะครับ
어서.
quest กดเข้ามาครับ จัดไป
여긴 나에게 맡겨.
นี่ทำตามที่เกมมันบอกครับผม
어서 가보게.
อันนี้จะเป็นการแบบว่าแปลงร่างนะครับ
이제 녀석에게 다가 가게.
นี่ ปึ๊บ โอเค กดรับ quest ต่อครับผม ต่อสู้ นี่ นะ ตอนนี้ระบบ auto ยังไม่เปิดนะครับ เนี่ย ตรงนี้ฮะ มันยังไม่เปิดนะ ตอนนี้เราจะต้องทำการแบบว่าจัดการกับ monster เองก่อนนะครับ
난
โดยการกดต่อสู้เองนั่นเองนะครับ
우 선 이 곳을 떠나도록 하지.
โอเค เรียบร้อย อ่ะ กดรับ quest ต่อไปนะครับผม มันก็จะพา warp ไปยังพื้นที่ต่อไปนะฮะ นี่เข้ามาในส่วนของเมืองแล้วนะครับ เวลาที่เราเอ่อรับ quest นะครับบางตัวเนี่ยกับ เอ็น พี ซี เราต้องกดติ๊กเข้าไปที่ เอ็น พี ซี ก่อนนะครับผม แล้วก็กดคุยกับเขานะ นี่ มันก็จะได้ในส่วนของ quest นั้นๆมานะครับ ประมาณนี้ กดไปปึ๊บ นี่ฮะ เรียบร้อยเห็นไหม อ่า ชึบ อ่ะ อันนี้กดรับ quest ต่อเลยนะครับ ไปส่ง quest ที่อื่นต่อนะฮะ นี่ครับ กดคุยไปนะ ภาษาเกาหลีจริงๆมันจะมีบอกอยู่แหละนะครับ แต่ว่าก็อ่านไม่ออกไงนะครับ ก็อาจจะแบบ ลองผิดลองถูกนิดนึงนะครับผม นี่กดเข้ามาคุยปึ๊บ โอเค เรียบร้อย อ่าอันนี้จะเป็นในส่วนของเอ่อเอ็น
어서 오 세요. 찾으 시는 물건 이 있으 신가 요?
พี ซีขายยานะครับ อืม แล้วก็ซื้อยามานะครับผม แล้วก็กดซื้อปกติทั่วไปนะครับ แล้วก็ อ่า มันจะสอนไงว่าให้เราแบบเอายาใส่ตรงไหนอะไรยังไงนะครับ นี่เห็นไหม กดติ๊กเข้ามาตรงนี้นะครับ แล้วก็กดใส่ยาเข้าไปก็จบละนะครับผม ยาก็จะแบบได้ง่ายๆหน่อยนะครับ มันจะมีได้จากการทำคงทำ quest อะไรเงี้ยนะฮะ มีแจกค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับผม โอเค ปึ๊บ นี่ warp มาเรื่อยๆครับผม อ่า ตอนนี้ก็จะเป็นการคุยกับ เอ็น พี ซี ซะมากกว่านะครับ เริ่มต้น อ่า auto มาแล้ว นี่จัดการกับ monster นะครับผมตัวแรก นี่จัดไป นี่ฮะ เรียบร้อย โอเค quest นี้เสร็จแล้วนะครับ ก็ warp ไปที่อื่นต่อนะฮะ คือในส่วนของ monster แต่ละตัวเนี่ยที่เป็น quest นะครับ มันจะขึ้น เนี่ย ขึ้นมาแบบนี้ครับ เห็นไหม บนหัว monster นะครับ สีเหลืองๆนะครับผม คือตัวนั้นๆน่ะจะเป็นตัว quest นะครับ อืม แค่นั้นเอง นี่ ระบบตัวเกมเนี่ยมีเยอะเหมือนกันนะ ต้องค่อยๆเล่นไปเรื่อยๆนะครับ โอเค ปึ๊บ warp ไปต่อครับ นี่ก็จะเจอ monster ตัวใหม่ๆ เห็นไหมฮะ อ่า มีคนเกาหลี on อยู่ด้วยนะครับ อันนี้เขาแปลงร่างนะ ก็จะเป็นร่างประมาณนี้นะครับผม แล้วก็กดรับคงรับของได้นะครับ มันจะมีให้เรารับอยู่เห็นไหม มีของมาแจกนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของการแจกของตาม อ่า ระดับเลเวลนะครับ เวลาที่เลเวลเราอัพนะฮะ เราก็จะได้ของตามที่อันนี้เลยนะครับผม โอเค ใส่ธนู ปึ๊บ นี่ อันนี้จะเป็นการแบบว่าอัปเกรดธนูนะครับ อ่า ใช้ไอ้ใบอัปเกรดอันนี้นะครับ กดไป ชึบเนี่ย มันก็จะทำการบวกหนึ่งแหละ เห็นไหม ตอนแรกมันเป็นบวกศูนย์เนาะ นะครับ ประมาณนี้ เรียบร้อย อ่า เลเวลเจ็ดแล้วฮะ นี่ warp ไปต่อครับ อ่า จัดการกับหมูป่า ประมาณนั้นนะ เออ นะครับ ก็ตัวเกมเนี่ยกดเข้ามาดู setting ตรงนี้ได้นะครับ เนี่ย เราก็สามารถมาปรับ setting ได้นะครับผม ปรับตั้งคงตั้งค่าต่างๆได้นะครับ ก็ลองดูแล้วกันนะครับ แปลภาษาเกาหลีกันเอาเองนะฮะ ว่าปรับอะไรยังไงตรงไหนนะครับผม ภาพสูงสุดยังไงนะครับ ประมาณนี้เนาะ แล้วก็ เอ่อ เนี่ยครับ ซองจดหมายนะครับ มีของมาแจกด้วยนะ เพียบเลยนะครับ กดรับให้เรียบร้อยนะครับผม นี่เห็นไหมฮะ ได้เงินได้ของมาละเรียบร้อยนะครับ ตามนี้นะ แล้วก็ดูในส่วนของเมนูอื่นๆของตัวเกมดูนะครับ ว่ามีอะไรบ้างเนี่ย อันนี้เนี่ยผมไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรนะครับ อืม เนี่ย กดใส่เข้าไปแล้วมันได้อะไรขึ้นมา ผมไม่แน่ใจเหมือนกัน เนี่ย อย่างเงี้ยฮะ เนี่ย เออ ไม่รู้คืออะไรนะ <laughs> ประมาณนี้ประมาณนี้นะครับอ่ะโอเคกดออกไป มาดูตรงกระเป๋าหน่อยอ่าอันนี้เป็นหนังสือ skill นะครับที่เราได้มา กดติ๊กใส่นะครับ เมื่อเราเอ่อติ๊กใส่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เนี่ยก็จะสามารถที่จะเรียน skill ได้แล้วก็เอา skill มาใส่ตรงนี้นะครับผมเวลาที่จะให้ skill มันใช้อัตโนมัติเนี่ยกดค้างก่อนนะครับ แล้วก็ลากลงมานี่ฮะ มันก็จะทำการใช้ให้อัตโนมัติแล้วแค่นั้นเองนะครับผมอืม อันนี้คืออะไรวะอ่ารับของครับผม โอเคแล้วก็อันนี้กดเข้ามาดูซิ อ่าอันนี้ก็จะเป็นแบบว่าพวกความสำเร็จอะไรประมาณนั้นนะเฮ้ยไม่ใช่ความสำเร็จสิใส่ของเข้าไปนะครับเนี่ยเป็นแบบว่าเอ่อ ของที่เราไม่ได้ใช้นะครับเป็นเหมือนสมุดหนังสืออะไรสักอย่างหนึ่งนะครับผมใส่เข้าไปเนี่ยฟึบ ใส่ไปเลยนี่ฮะอย่างเงี้ยครับผมเออแล้วเราก็จะได้ความสามารถเพิ่มเติมเข้ามาอะไรประมาณนั้นนะครับอืมอ่ะโอเค ว่าไปต่อ ฟึบ นี่คุย quest ครับผม ปึ้ง นี่นี่ ตอนนี้ก็เลเวลเจ็ดแล้วไปต่อครับ จัดการโอเค ปึ๊บ warp ไปเรื่อยครับผมมันจะมี quest ให้เราคุยอยู่ คุย ปึ๊บโอเค อ่าตัวเกมบรรยากาศจะเป็นประมาณนี้นะครับผมอืมในส่วนของเมนูต่างๆเนี่ยมันก็จะค่อยๆปลดล็อกมาเรื่อยๆนะครับ เนี่ยสกง skill เดี๋ยวเราก็จะได้ใช้นะครับเดี๋ยวมันก็จะมีมาให้เราใช้นะฮะ เนี่ยอันนี้ก็จะเป็นของที่เราได้มานะครับ ตามนี้นะครับผม กดใช้ได้นะครับอันนี้ กดใช้ไปมันคืออะไรผมก็ไม่แน่ใจแหละนะครับก็กดใช้ใช้ไปก่อน เออประมาณนั้นนะฮะ นี่กล่องอะไรวะเนี่ยอ๋อ ได้อะไรมาไม่รู้อ่ะเปิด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 ให้หมด ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเรียบร้อย โอเคนะครับ อ่า ปึ๊บ ไปเดี๋ยวเราจะได้เอ่อเดี๋ยวก็จะได้คู่หงคู่หูมานะครับผม อืม ปึ๊บ มันจะมีพวก buff พวกอะไรอย่างนี้ด้วยนะให้เราได้ใช้นะครับผมเพื่อที่จะเพิ่มความสามารถให้กับตัวละครของเรานั่นเองนะครับก็จะโจมตีแรงขึ้นป้องกันได้ดีขึ้นประมาณนี้นะครับผม อืม นะดูเมนูอันอื่นหน่อยนะฮะอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของการแบบว่าขายของขายของนะครับก็อย่างที่เห็นนะเกาหลีนะครับเติมเงินยังไงไม่รู้เหมือนกันนะครับอันนี้ก็ศึกษากันเอาเองนะฮะ <laughs> เนี่ยมีให้เรามาซื้อมาอะไรเยอะแยะเหมือนกันนะเออนะครับก็ลองดูนะครับผม อ่ะอันนี้ก็กดเข้ามาดูซิอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ skill นะครับผมอันนี้จะเป็น skill buff นะแล้วก็มี skill ที่สามารถที่จะใช้ได้นะครับแต่ว่าตอนนี้เราต้องมีเอ่อหนังสือ skill ก่อนนะครับเล่นไปเรื่อยๆนะครับเราก็จะได้มานะครับ น่าจะมีที่ให้ซื้อด้วยเหรอมั้งนะครับ ผมคิดว่าอย่างนั้นนะ อืม อันนี้ก็ลองดูอีกทีหนึ่งนะครับผม ผมก็ยังไม่ค่อยรู้อะไรมากสำหรับเกมนี้นะครับ กระเป๋าเราได้อะไรมาแล้ว อันนี้นี่ไงเนี่ย จะเป็น buff นะครับเนี่ยกดใช้ เนี่ยมันจะช่วยเพิ่มนะครับ ช่วยเพิ่มเนี่ย buff มันจะขึ้นตรงนี้ละเห็นไหมฮะ อ่า ประมาณนั้นนะครับผม นี่ buff มาใหม่แล้ว กดไปใช้ปึ๊บ นี่นี่ โอเค warp ครับ ไปพื้นที่ต่อไป นี่ คือตอนนี้เอ่อคนเกาหลีที่เขาเล่นเนี่ยเขาไปไกลกันแล้วนะครับ ส่วนตัวผมเนี่ยยังอยู่ที่แถวๆนี้อยู่เพราะว่าเพิ่งเริ่มเข้ามาเล่นไงนะครับผม อืม แล้วก็เนี่ย ตอนนี้ชุดเกราะเราใส่ไปแล้วเรียบร้อยนะครับ อืม ก็จัดการกับ monster อ่า ให้มันครบ quest นั่นเอง ประมาณนี้ ประมาณนี้ ชึบ อ่า มีเมนูใหม่มาแล้วเนี่ย new new ขึ้นมาเนี่ยนะครับ กดเข้ามาดูเห็นไหม นี่ฮะ อันนี้จะเป็นแบบว่า เอ่อ เขาเรียก เราสามารถแปลงร่างได้นะครับผม อืม เนี่ย แปลงร่างเห็นไหมฮะ แปลงร่างมาเรียบร้อยนะครับผม อ่า ความสามารถก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ ประมาณนั้นนะ เนี่ย กดเข้ามาดู มีหลายๆตัวนะ มีอีกหลายตัวเลยนะครับผม อันนี้ก็ต้อง เอ่อ พยายามที่จะเปิด search หากันเอาเองนะครับผม เนี่ย มันมีเป็น rank ของมันอยู่นะครับ ตามสีนะ ประมาณนี้นะครับ อืม โอเค จัดไป เรียบร้อย มี buff มาใหม่แล้ว อ่า warp ไปเลยฮะ ปึ๊บ นี่ ตัวเกมก็ประมาณนี้แหละนะครับผม ยังไงเนี่ย ใครที่สนใจก็ลองโหลดมาเล่นกันดูนะครับ ก็ผมอาจจะไม่ได้แบบว่า เอ่อ มาเล่นให้ดูแบบทั้งหมดทั้งมวลอะไรมากมายนะครับ ก็ไม่ได้รู้อะไรเยอะ ยังไงก็ลองศึกษากันเอาเองสำหรับคนที่อยากจะเล่นนะครับ สำหรับคลิปนี้เนี่ยเดี๋ยวผมเอาไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรอการแจ้งเตือนในคลิปถัดไปด้วยนะครับ ในส่วนของเมนูอื่นๆนะครับเนี่ยมันจะปลดล็อกตามระดับเลเวลนะครับเนี่ยมีการตีบงตีบวกด้วยนะครับ แล้วก็มีเหมือนให้เราไปลงในแบบดันจง dungeon อะไรอีกนะครับผมมีการ พี วี พี นะครับ ยังไม่ได้หมดเท่านี้นะฮะ ยังไงก็ค่อยๆเล่นไป ค่อยๆเรียนรู้ไปนะครับ อันนี้จะเป็นแบบว่าตัว อ่ะกดให้มันออกมา นี่ครับเห็นไหม เป็นสัตว์เลี้ยงนะครับผม ออกมากับเรานะฮะ ลืมบอกนะครับผม เมนูมันจะค่อยๆปลดล็อกมาเรื่อยๆนะครับ อันนี้เราก็ต้องกดเอ่อเข้ามาดูเข้าศึกษากันเอาเองนะครับผม ตามนี้นะนะครับ ไว้เดี๋ยวเจอกันจ้ะ ไปละ สวัสดีทุกคนครับ